สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ก็เข้าปากกับคุณพ่อลูกสองครับคุณภรรยาครับพี่น้องเมนูสุดยอดพี่น้องกบนาพี่น้องกบนาย่างหอมๆกับ กับปลาคอนะพี่น้อง
ปิ้งปลาค่อ
ปิ้งปลาคอหน่อยตัวบ่น้อยปานใดตัวพอดีครับ
กับปลารส จ้ะ
กับปลารสนะพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับกับตำถั่วหมูยอพี่น้องลวกผักบุ้ง ผักผงชูรสนะครับกับกะหล่ำจักหน่อยแกมจักหน่อยพี่น้องแจ๋วนำกันมื้อนี้แซ่บๆพี่น้อง มามา บ้านเขาของตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อย กับไรน้ำนะครับบ้านเขาไรน้ำ
อ่ะ
ออกเบิดครับ น้อง
ปลารสพี่น้องพี่น้อง
มื้อนี้อยากดึกจักหน่อยพี่น้องกินข้าว ปลารสพี่น้อง
ปลาแซ่บพี่น้อง
เขา ได้น้ำไหน้านะพี่น้องเขาเจ้าหมอบน้านะครับปลากับกบนะครับ นี่สุดยอดเลยได้ๆเนาะกินแรงแจ๋ว จดจัด เขาเจ้าหมอบนะครับเขาเจ้าปั้นเขากันไหลคุบเอา น้ำไหน้าพี่น้อง มาแซมกันพี่น้อง ปลารสพี่น้องสุดยอดเลย
ปลาค่อเนาะ
ปลาควา อาจจะเป็นตัวใหญ่ไปไหนพี่น้องเพราะว่ามันปลาช่วงนี้มันมันคือช่วงหนาวเนาะ
อืม แม่นจ้ะ
มันตัวใหญ่
นี่ตัวน้อยพี่น้อง
ปลาหน้าปังของหน้าปีเป็นยังไงพี่น้อง ช่วงเกี่ยวของหน้าปีแล้วยังตัวใหญ่ มันปิ่งกบพี่น้องกบนะ อืมลวดเนี่ย
อืม
จับไปแกะออกมาพี่น้องแซมกัน นี่พี่น้อง มาพี่น้องไหม สุดยอดสุดยอด อาหารมันเฮา
อืม อันนี้เอาน้ำเถอะละ
อืมออกเลย มา มึงขาโตพี่น้อง
ปื้อ กบกับมันดิพี่น้องกันนี่
กรุบตัวนี้กรุบเกือบตายตัวที่ได้ไปได้นี้กูน
อืม หุ่น ตัวใหญ่ๆ
ขุดเอาพี่น้องมันไปเขาหูหนู ตัวนี้
ปลากบนะ
สุดยอดสุดยอด
กบมันพี่น้อง
ตัวที่ได้ไปได้นี่หูหนูพี่น้องมันเต็มเลยเขาหูหนู พากันขุดเอา
อืม
อืม อืม
ผักลวกพี่น้อง
แบบนั้นนะ
อืม
มันขาตัวพี่น้อง แสบไปอยู่ขาตัวอ่ะ อืม
อ่ะ
อืม อืมเข้ามา
จังหวะ
อยากเขาเนี่ยมันถือกินกบย่างกับ
อืม
กับปลาคอ อย่าง
อืม
เดี๋ยวจัดจัดพี่น้องจัดจัด นั่นเนี่ย
ครับ
ขอน้องมึง
ตัวใหญ่เลย อืมสุดเท่านั้นพี่น้อง
นี่น้ำจิ้มเนี่ยใส่น้ำปลาแดก
ฮะ
อืม อืม
นั่นล่ะ จะมักหัว
มาก็กินแล้วมองไอ้แฟบกินแล้วครับตัวนั้น แบบเป็นน้ำปลาร้าเนาะ อืม
อืม
คุณภรรยากินแล้วแบบแจ่มพี่น้องเอาเรื่องหัวไปขาวคุณบอกฟัง กินราคาตุโอ้
สุดยอด
ปลามันอยู่ นะนี่น้องหัวกบ นี่ อืม ตัวนี้มันตัวหน่อยแล้วก็อยู่
แม่น
ดูมันมาแข็ง ตัวนี้ตัวนี้ดูแข็ง
ตัวนี้ยำในมันเลย
อืม
มองได้กระดูกอ่อนๆ อืม กูคือมันที่พี่น้องยำนี่อืมสุดยอดเลย
มามา
มามามากินข้าวแลงนำกัน อืม ความแซ่บก็อยู่นำกบนาแหละพี่น้อง อืม
ปีนี้ปลาออกสาพี่น้องฝนมันมาตกวาง อาทิตย์มันเนาะ
แม่น
ปลาก็ออกไปจากสา ไปโยมให้หน้าหลายพี่น้อง
เราก็เลยได้เก็บนำให้นา
ว้าวหัวปลารดนี่พี่น้อง
อืม
หัวปลาที่แสบที่สุดที่สุดก็หัวปลารดนะ
ว่าจ้า อืม หัวผักเนาะ
ใส่ปลาค่อน้อยพี่น้อง สุดแตกไปยุดนี่ละผู้เฒ่าว่าจะกินหมูยากไปแต่ผู้เฒ่ากินที่เราเนี่ย แล้วแสบนะพี่น้อง
อืม
ผมอำลำก็ เลย กินน้ำหมองแซ่บๆนี่คุณภรรยา จงเตอให้คุณพ่อ นี่เลี้ยมน้ำกุน
แต่ว่าก็มักหัวเนาะ
อืม ให้อยู่หัวปลาคอนะคุณ นะพี่น้องแต่หัวปลารดนี่ได้ได้บอกกันโดนหัวปลารดใครอยู่หัวปลาคออยู่จังไหนแต่หัวปลารดนี่ได้บอกกันโดน อืม อืมทุกอย่างก็นำปลาแดกว่ะ
อืม นัวแซ่บพอดีเลย
ตำถั่วหมูยอแซ่บๆนัวๆน้ำปลาแดกพี่น้อง อืม บรรยากาศมันแย่มือ
น้ำปลาขาวๆ จำน้ำปลาแดกเนาะ
อืมขากบมามาเอาดิน นี่น้องขาโกบ อืม ตัวนี้กบเนี่ยดูแข็งว่ะ
อืม
เอายากเลยยังกินดูแข็งอยู่พี่น้อง ตัวเราได้ได้กูถอดหูหนู
ก็จะเดินมาเข้าไปเนี่ย
มันเขาไปซนเนี่ยมันมีตาย มามา
เป็นหน่อยค่ะ
ตัวหน่อยแซ่บ
อืม ตัวหน่อยมันก็ตัวใหญ่นะครับ
อืม
อ่ะ อืม ครับ อืม
อ่านั่นแหละพี่น้องแซ่บ ปลารส
เอาเลย
หากินยากนะพี่น้อง ปลารสเนี่ยอืม อืม
แถมตัวใหญ่พร้อมนะ
นี่ไง
อืม ทำไม่ได้หลายพี่น้อง ต้มส้ม
สีหลายนี่บ่ไปเอาสาปลามา มามันมาไหนบ่ถูกปีบ่มีพี่น้องนำให้นะ
อืมคือไปบ่มี
ปีนี้มี มีสองตัวสามตัวพี่น้อง เรามาย่างสองตัว ย่างกินบางเทียงอีกสองตัว อืม สุดยอดเลยพี่น้องเมนู
สวัสดีพี่น้อง
กินแบบง่ายๆ
อืม
แซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮา แซ่บๆเขานี่ แจ๋วพี่น้องจวดจัด สุดเท่านั้น
ใช่พอดี
ตำถั่วก็เยอะ ตำถั่วหมูยอ
มื้อนี้ตำบ่เผ็ดพี่น้องถือคิงคุณพ่อ มันมา
อืม ไป โอ้ตับกบพี่น้อง ยำจังสีกินตับกบนะพี่น้องยำแยงกินตับตับ อืม
อืม
นะ คืออะไร
ครับ
กบลงเลยพี่น้องมันนี่คือเลย
มันก็กบเลี้ยงอยู่
กระดูกมันแข็งมา
อืม ขนาดเป็นกบน้อยยังแข็ง อร่อยเลย
ครับน้อง มื้อนี้เรา คุณพ่อลูกสาวครับคุณภรรยา ไปเป็น เฮ็ดเมนูตำถั่วหมูยอพี่น้อง กับ ปิ้งปลารส ปิ้งปลาคอ
อืม
นะครับพี่น้องกับปิ้งกบนะครับปิ้งกบหน้าปลาคอกับปลาคอหน้าพี่น้องปลารสกับปลารสหน้านะครับกับลวกผักจักน้อยเตรียมไปหน่อย
ปิ้งกบ แม่นจ้ะ
ครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้องกินแซ่บๆกันช่วงแรงๆแต่ก็บ่แรงพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ
จ้ะ
สามทุ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้วัน
<laughs> จนก็จะเฮ็ดแล้วพี่น้อง
มื้อนี้เขามาเขาบ้านคำนะพี่น้องไปบ้านเขาพี่น้องไล่น้ำไล่หยังออกนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่
ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณพ่อลูกสอง
จ้ะ
กับคุณภรรยาเด็กเมนูแซ่บๆให้พี่น้องไปเบิ่งนะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายลาไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเจ้าพี่น้องจดจัดสุดเท่านั้น
แม่นจ้ะ
เปล่าเสียบ จิ้มหมูย้อยอันหมดนะ
อืมเล่มกบตัวกันแถวเลย